สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 มาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันนะคะของวันที่ 7 เนาะ เดี๋ยวเด้อแอดหาก่อน รัฐบาลไทยว่าจะทำให้ยังไม่ได้ทำเลย แต่ว่าในกลุ่มแอดลงไปตั้งแต่วันที่ 6 เนาะรัฐบาลไทยนะคะ สามารถเข้ามาในไลน์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ช้าอดนะคะ ช้าเดี๋ยวอดเนาะไปเจอกับ ของ ดังๆ เดี๋ยวจะอั้นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะรีบทำลงหน้าช่องให้เนาะ แต่ว่าในกลุ่มแอดลงไปตั้งแต่วันที่ 6 แล้วนะคะ มาดูผลกัน ของวันที่ 7 เบิ่งแหน่พี่น้อง 818887 แล้วว่ะ แอดก็มาแต่ตัวเด่นนะคะ มาเฉพาะเด่นอีกแล้วหลังๆมาแอด มาแต่ตัวเด่น ถ้าใครนำ8ไปเป็นแนวทางก็จะได้ทั้ง 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัว 3 ตัวบนเลยนะคะ รูดที่ 8 เนาะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่ๆจ๋ามาตัวเด่นก็ยังโอเคนะคะ แอดจับพลาดเองนะคะแต่ว่าทางช่องพนิดาพารวยมาเต็มๆเลยเนาะ88 ด้วยนะคะ ก็ฝากไปเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะพิมพ์ชื่อช่องเก่าเข้าไปเลยนะคะพี่ๆจ๋าพนิดาพารวยเนาะเพราะว่าแต่ตอนนี้แอดเปลี่ยนเป็นชื่อ เลขลาวเนาะเลขลาวเด็ดๆนะคะแนวทางช่องนั้นช่องเล็กของแอดจะลงเฉพาะแนวทางลาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนาเนาะลาวสตาร์ ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาว สามัคคีนะคะ แอดลงช่องนั้นเนาะมีแต่แนวทางลาวนะคะ ทางช่องนี้ก็ลาวพัฒนา ไทย ฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบช่องไหนตามช่องนั้นเนาะฝากไปเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูโลโก้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไปหาไม่เจอแต่พิมพ์เข้าไปช่องพนิดาพารวยเนาะ พิมพ์เข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วนะคะก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้เด้อพี่ๆจ๋า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะแอดเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องไปนะคะอันนี้ก็คือช่องเล็กของแอดเนาะ สามารถไปติดตามรับชมได้เลยนะคะ นะแอดก็จะลงเฉพาะแนวทางลาวแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าฝากไปเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามา ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้ ตัวเด่นของแอดก็จะมี6นะคะมี0แล้วก็มี5นะคะพี่ๆจ๋าแอดจะวิ่งรูดที่6เนาะถ้าใครไม่ชอบ6ก็นำ0กับ5ไปพิจารณาดูนะคะ6ก็จะมี60นะคะ61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี60 61ไผบ่มัก6กับกลับหัวเป็นเก้าเด้อนี่6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋า60 61นะคะ65นี้แอดชอบมากเลยอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ65 67 68แล้วก็69นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเนาะว่า มีตัวที่ชอบหรือเปล่านะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะหากใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะในกลุ่มแอดมีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเนาะ ยันดาวโจนส์เลยนะคะแอดลงแต่ว่าแอดก็ไม่ได้ลงครบทุกหุ้นเนาะทำเท่าที่ทำไว้นะคะทำเองลงเองดูเอง พิมพ์ส่งผลเองบางทีพี่ในห้องก็ช่วยนะคะทุกคนช่วยกันช่วยดูแลในห้องนะคะพี่ๆจ๋าสนใจทักทายมาได้เลยนะคะ ถ้าใครเพิ่ม ID ไม่ได้ไปสแกน QR code ที่ชุมชนเนาะแอดลงไว้ที่ชุมชนแล้วนะคะ สแกนเข้าฟรีนะคะ สแกนเสร็จแล้วแจ้งแอดด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะแอดก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มไปอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เห็นเพิ่มมาหลายคนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทักทายบอกแอด แอดก็ไม่ได้ดึงเนาะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ทักมาได้ทักมาด้วยนะคะ ว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะเดี๋ยวแอดดึงเข้านะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ